สวัสดีครับ มีรุ่นพี่ถามว่า เอ๊ะการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ สามารถนำไปใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลได้หรือไม่นะครับ การประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ได้มีพระราชกำหนดขึ้น ซึ่งเป็นพระราชกำหนดที่ชื่อว่าพระราชกำหนดว่าด้วยการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในมาตรา สิบเอ็ด เนี่ยได้วางหลักไว้ว่า ห้ามมิให้ปฏิเสธการรับฟังข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นั้นเนี่ย ในกระบวนการพิจารณาตามกฎหมายนะครับ และในมาตรานี้ยังได้ระบุอีกว่าการรับฟังเนี่ยนะครับ การรับฟังเป็นพยานหลักฐานเนี่ยสามารถกระทำได้ทั้งในคดีแพ่งคดีอาญาและคดีอื่นนะครับ แต่การประชุมเนี่ยจะต้องเป็นการประชุมที่ เปิดเผยตัวผู้ประชุมนะครับ มีการเช็คชื่อนะ มีการเปิดเผยตัวตนนะครับ สามารถลงคะแนนเสียงได้นะครับ และก็ต้องเป็นการที่มีการบันทึกคลิปภาพเสียงนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ รวมทั้งมีรายงานการประชุม และรายงานการประชุมเนี่ยสามารถเป็นรายงานที่อยู่ในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ ดังนั้นการที่ เราได้จัดประชุม ใดๆนะครับ ก็สามารถนำไปใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลได้นะครับ